One Day Surgery ถูกกำหนดขึ้นมาอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศ 20 ปีครับ ฉะนั้นเวลาเราทำผ่าตัดเนี่ยเราจะมั่นใจครับว่าผ่าได้ปลอดภัยแล้วกลับบ้านได้ด้วย ฉะนั้น One Day Surgery เนี่ยถ้าเรามาขับเคลื่อนเราลดภาระลดเวลาในการอยู่โรงพยาบาลได้ ลดการมาโรงพยาบาลโดยไม่จำเป็นได้ คนที่ได้ประโยชน์ที่สุดคือคนไข้ครับ ถ้าเราเตรียมได้ดีดูแลได้ดีมีความพร้อมของทีมนะฮะคนไข้กลับบ้านได้เร็วขึ้น การเข้าถึงบริการเนี่ยเป็นไปได้โดยสะดวกครับ แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายของภาคประชาชนครับ
ถ้าเราคิดเรื่องของค่าใช้จ่ายองค์รวมยังไงยังไงก็คุ้มในระดับประเทศ รวมจนถึงคุ้มสำหรับผู้ป่วย
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดความแออัดได้จำนวนคนไข้ลดลง คุณหมอคุณพยาบาลมีเวลาที่จะมาดูแลคนไข้ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษได้ ฉะนั้นการที่เราลดความแออัดเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดคือผู้รับบริการครับ One Day Surgery เรามีแค่เอกสารอยู่แค่แผ่นเดียวภาระเอกสารน้อยลง ฉะนั้นในเมื่อระบบบริการถ้าเราสามารถทำให้ใช้เวลาในโรงพยาบาลได้น้อย เวลานั้นจะไปเพิ่มให้คนไข้อีกกลุ่มหนึ่งทันที มันไม่ได้หายไปไหนครับ ฉะนั้นคุณภาพการดูแลรักษาน่าจะดีขึ้น การพักฟื้นที่บ้านหลังผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็นสภาพจิตใจสิ่งแวดล้อมที่คุ้นเคยเนี่ย ผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยมากที่สุด เราอยากให้เขาเข้าถึงได้ง่าย สะดวก ลดภาระค่าใช้จ่าย ไม่เป็นปัญหาสำหรับเขาในการรักษาพยาบาลครับ
หลังผ่าตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีทีมที่เป็นเยี่ยมบ้านนะครับ ก็เป็นมีตั้งแต่แพทย์ที่เป็นเวชศาสตร์ครอบครัว แล้วก็มีทีมพยาบาลที่ไปเยี่ยมคนไข้นะครับ โดยเฉพาะ 3 วันแรกนะครับ ก็จะมีทีมไปเยี่ยมทุกวัน